ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการ Enjoy Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.12.1 Beta 7 นะฮะ ก็มาดูเรามีแขกรับเชิญมาครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเพื่อนของผมเองนะ ซึ่งจะมารีวิวกับผมด้วยนะครับ มาดูที่หน้าแรกก่อนเลย ดูภาษาครับ ภาษาก็ยังไม่มีภาษาไทยครับ
อย่าให้มีเร็วจังเลย
skin ก็เหมือนเดิมนะฮะ ตั้งค่าก็มีใหม่มานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาละ โอเค
อยู่นี่จ้า นี่จ้าอยู่นี่
มาดูอันแรกเลย ผมจะเป็นรีวิวไปอันแรกๆเลยครับ อันแรกเลย เมื่อกี้ติดอ่าง
แมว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 
อันนี้ก็มีเรือหลายสีขึ้นนะครับ
ไปสี
มี7สีนะ ใช่ป่ะ
ก็นับดูดิ นับเลขเอา
6 6สีนะครับ 6 สี
โอเคสี
แล้วก็มีบอสครับ ตัวนี้ชื่อว่าบอสนะฮะ ซึ่งมาจากนรก
เอ้ยกะเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ มันไม่ใช่ครับ เขาขั้นมันมีบอมมันจะมีชื่อแล้วก็มีพลังอยู่ด้านบนด้วย
มันก็คือบอสเนี่ย
มันเป็นบอสที่ไหน
มันชื่อบอส
นั่นไง
มันชื่อบอส
อ๋อ
ไม่ใช่นี่
ต่อไปมาดูปลากระพูนกันนะแก๊สนะฮะ
คือมันเป็นตัว Minecraft ที่ใหญ่สุดแล้วในเวอร์ชันนี้นะ
อย่าไปดันมันนะมันหนีทีนี่
คือหันหน้าทางนี้นะฮะ
เนี่ย มันร้องไห้นะ แต่ถ้าเราเป็นเกมโหมดสูงอะ ลองดู อ้าปากเลย
นะฮะ แล้วก็ประตูนรกนะฮะ เข้าไปเลย ตัวอะไรวะ
แมว
แมวด้วย
แบบแมวที่ อะไรเลี้ยงไปอ่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งลาวา มันยากนะสำหรับผมอ่ะ
นี่ฮะ
ประตูมันอยู่ตรงนี้อะ ใช่ป่ะ ประตูอยู่นี่อะ
ใช่ใช่
แล้วผมจะเดินสะพานต้องสร้างบล็อกคือ ผมไม่ ผม ก็ไม่รู้นะฮะ แล้วแต่ว่ามันจะเกิดยังไงนะครับ
แล้วก็จะมีพิกซอมบี้ด้วย
นะฮะ มีพีซอมบี้อย่างเดียว ผมไม่เห็นมีแก๊สเลยนะ
แก๊สก็อยู่
แล้วก็มีอันนี้ครับ ซึ่งเป็นอะไรอะ อะไรที่อะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้นะ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์เลยนะฮะ คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ
เพิ่งรู้ว่า
ผม ไม่รู้ฮะ
ที่นรกมันมีหินกรวนด้วย
มัน
เรียกว่าบล็อกอะไร
อันนี้นะฮะ ก็มีสามลายสีนะ มีลายอะไรแตกกับลายไม่แตกฮะ หรือลายกึ่งกลาง แล้วก็หัวนะ หัวก็เป็นแบบนี้นะฮะ มายิงซอมบี้ครับ ก็อย่าไปสนใจเขานะฮะ นี่อ่ะ
มาครับ
มี5หัวด้วยกันนะฮะแล้วก็มีแมวครับแมว
แล้วก็ถางต้นไม้อะพูดถึงไปยัง
กระถางต้นไม้ด้วยนะฮะกระถางต้นไม้ซึ่งทำได้ถ้าที่เกิดเป็นต้นไม้ก็ใส่ได้หมดนะครับ
ได้บางอันเดี๋ยวลองดูนี้อันนี้มันจะไม่ได้เดี๋ยวไหนเนี่ย มันจะกดวางไม่ได้มันจะแมวก็เป็นอย่างนี้
ใช่บางอันนะฮะบางอันเท่านั้น แล้วก็แมวครับแมวที่มันขนๆเนี่ยคือแมวป่านะซึ่งเราไม่ได้มาเลี้ยง
เฮ้ย
ถ้าเกิดเลี้ยงก็ต้องใช้ปลานะใช้ปลาเลี้ยง
เอ้ยเราตอนนี้เรามาดู
มีทั้งหมดที่ผมรู้นะมี3มี4สีนะ แมวป่าสีหนึ่งด้วย <laughs> รวม 4สีแล้วก็แมวดำนั้นด้วย
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ตัวถัดมาก็ โกเลมนะโกเลม
สโนโกเลยมาเอากันแล้วเนี่ย
ก็ปล่อยเขานะปล่อยเขาไปนะวิธีการสร้างก็ใช้นี่ครับ ใช้เหล็ก
เดี๋ยวไม่ดูไหม
นะฮะใช้เหล็ก แล้วก็ฟักทอง
ใครที่ยังไม่รู้เกมไหมครับหน่อยๆนะเดี๋ยวจะสร้างให้ดูไงก็ได้มา
ทองอยู่ไหน
เดี๋ยวทำให้เอาเอง ทำให้ดูนะนี่
นี่ครับนี่ครับ
อย่างนี้แต่อย่าเพิ่งวางฟักทองนะอย่าเพิ่งวาง
นะครับ อย่าเพิ่งว่าฟักทองไม่งั้นมันจะไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อุ๊ย
อุ้ยใจเย็น ไอ้สโนโกไม่ใช่โกเลมหนีไปหน่อย
ก็ผมจะฆ่าโกเลมก่อนนึง
ฆ่าไปก่อน
โกเลมตายยากนะ
เราจะสอนอะไร หาของกันดีกว่า
โหใช้ดาบเหล็กยังไม่ตายอ่ะโหตายยาก
นี่แล้วก็วางนี้ไปแล้วก็วาง ฟักทองนี่ไง
นะฮะแล้วผมฆ่าอีกทีหนึ่ง แป๊บนึงนะผมแล้วผมจะฆ่ามันไปเรื่อย มันก็จะได้เหล็กด้วยนะครับ
ได้ด้วย
นะฮะ
ดีนะเนี่ยเหล็กเยอะ
แล้วผมถ้าเกิดมันบั๊กแบบนี้ครับ
คือการบัก
นี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวผมวางก่อนนะ วางฟักทองก่อนแล้วก็นี่ครับ มันก็จะไม่ได้นะครับต้องวางนี่ก่อนมันก็ได้อะเห็นปะ ก็เป็นเรื่องบั๊กเหรอผมก็ไม่ทราบแล้วก็ snow golem เนี่ยต้องใช้บล็อกหิมะในการทำนะครับ
พี่ครับมันไม่ใช่การบักครับแม้แต่ในคอมมันยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อใช่ใช่ครับ มาดู snow golem มั่งซึ่งเป็น
สโนโกเลมมันจะโยนหิมะนะฮะ
นะซึ่งมันแค่ไล่เฉยๆมันไม่ตายหรอกตัวนี้มันเห็นปะตั้งนานแล้วยังไม่ตายเลย
ไป เหรอใเปียนะ
Snow Golem ก็ใช้บล็อกหิมะบล็อกเนี่ย
จะทำให้ดูนะครับ
เสร็จแล้วนะให้ใช้บล็อก ฟักทอง กดผิดอะ
เอาให้ทำตรงนี้ให้ดูเลยตรงนี้นี่ดู ทำได้ยัง ดูนี่
สร้างตรงนี้เลยนะสร้างตรงนี้เลย ขี้เกียจละเหนื่อย
นี่แล้วก็คนด้านบนเสร็จละได้อย่างนี้
เสร็จแล้วครับ ซึ่งมันจะละลายนะในภาคเนี่ย มาดูตรงนี้บ้างนะครับ ก็เป็นที่อัปเกรดนะฮะ
อัพเลเวลหรืออัพอาวุธอะไรก็ได้
นะฮะ มันก็
เอาธนูมาแล้วก็มาอัพ
เอาดาบเอาเช่นดาบมันต้องใช้นี่ครับใช้สี
หนังสือเพียบเลย
มันต้องใช้สีในการทำนะฮะ สีเนี่ยเดี๋ยวผมหาให้ดู
สีอะไร
กุบรู้ป่ะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมหาสีให้แล้วก่อน นี่นะนี่เลย มันผมจำได้มันใช้สีอะผมก็เห็น คนที่แคสเกมนะฮะ จำ ใช่ไหนนะ
ไม่ทราบ
จำมันไม่ใช่เลเวลนะครับผมเคยทำแล้วก็ผมก็ไม่รู้อ่ะมันใช้อะไรก็
มัน ใครทำเป็นก็คอมเมนต์มาได้
นะครับ
ผมจะได้ไปหาดู
นะเดี๋ยวจะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ดูนะ ก็จบยัง
น้อย มันยังไม่จบอ่ะ นี่มันเหลือตัวซอมบี้อ่ะอันเดี๋ยวอธิบายให้ดูกันว่าซอมบี้อ่ะมันจะใส่ชุดเกราะแล้วก็จะมี NPC ที่กลายเป็นซอมบี้ด้วย
ก็ชาวบ้านนะชาวบ้าน
เรียกง่ายๆคือชาวบ้านแหละ
นะฮะมันจะมีแล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้องเอาไข่มาก่อน
เอามา
ไข่ซอมบี้
วางทีละตัว
วางรัวเลย
วางเอง
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ จะมีด้วย
เนี่ยจะได้ชุดเกราะนี่
มีชุดเกราะนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาระดับอะไรนะฮะ
กำลังฆ่าเจ้าเมียนใหม่แล้วอ่ะ ดีกว่าเดิมนะ ไว้
นี่ฮะนี่ฮะเห็นป่ะ ผมก็จะปรับ อะไรเนี่ยอันนี้คือที่กำเนิดซอมบี้นะอ๋อใช่ป่ะ ผมว่ามันมั่วมั้ง มันบั๊กนะอันนั้นนะมั้ง
นี่เนี่ย NPC ซอมบี้เนี่ย
นะฮะมันก็มีนะฮะมี
เดี๋ยวมันไปดูก่อนไหม NPC ซอมบี้อ่ะเนี่ย มันกลายเป็นซอมบี้ มันตายแล้ว
ถ้าเกิดเราฆ่ามันเราก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมลองฆ่าดู มันฆ่าไม่ได้วะ บั๊ก ช่างมันไม่เป็นไรนะครับแต่มันก็ตายไปเองนะฮะ ถ้าเกิดตอนเช้าเนี่ยมันก็จะไม่ตายฮะไอ้ถ้าเกิดใช้ชุดเกราะเหล็ก ไหน NPC นี่ซอมบี้อยู่ไหน
อยู่นี่นี่ ยังไม่ใส่ อ่า อยู่ไหนละ ใช่
อ๋อนะครับนะครับ NPC ชาวบ้านนะ
หน้าตามันเหมือนเด๊ะเลย
จะชุดกับหน้ากับเปลี่ยนสีอะ
มันเปลี่ยนไปเลย แป๊บนึงรู้สึกอาการป่วย โอเคมาละ
โอเคนะฮะก็ คลิปวันนี้ก็หมดไปกันนะ
อือฮึ
มาดูที่โหมดเอาชีวิตรอดบ้างนะครับ นี้เปล่าวะ
เอากัน มีไหม
เนี่ยโหมดชีวิตรอดนะฮะ โอ้กำลังเจอซอมบี้เลยนะ ต้องหลบ ต้องหาที่รีวิวก่อน ก็นี่ฮะมันก็จะเป็นอะไรอ่ะ
อยู่ไหนกันนะ
แมป มันจะเหมือนนี่ครับเหมือน PC ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คอมเหมือนคอมอะครับ
อือฮึ เอออยู่ไหนละ
ฮะเราจะมาดูก่อนเลย ซอมบี้ยังตามมาเลย
เอาไปไหนละ แต่ว่า Android มันดัง
ซอมบี้ก็ยังมาเดี๋ยวผมออกก่อนกัน มาเล่นโหมดใหม่กันนะฮะ นะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะมีเห็ดยักษ์อยู่มันก็มีตั้งนานแล้วเนาะ ใช้สีดำก็
อ๋อไม่ไปไม่ได้อะติด
ออกก่อนดิ ต้องปรับนี้ก่อน
ว้ายเสียงอะไร
ปรับนี้ปรับนี้
มันปรับไม่ได้เลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ปัดคลิปก่อนก็ได้
เรื่องตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะก็คืออะไรอ่ะ นี่ คือการซูมนะซูม
ซูม มันซูมอะไรสักอย่างอ่ะที่เขาเรียกว่า
นะฮะ P F O V นะฮะ อ่านไม่ออกกันโตอังกฤษนะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้ตกก็ทำได้บางอย่างนะครับ เรามาดูเรื่องการเดินการกดปุ่มนะ มีหลอดอาหารกับหลอดเลเวลนะ หลอดเลเวลจะอยู่ด้านล่างอะไรหลอดตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู
เอาคาอะไรสักตัวนึง
ผมจะวิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆก็วิ่งก็กดตรงเดิน2ครั้งนะฮะ
เหมือนทั่วๆไปเหมือนในคอมกด
นะฮะ
W สองครั้ง
นะฮะ ก็กดเดิน2ครั้งมันไปให้ละนะครับ
ใหม่จ้า ไปไหน
ไม่พลังเลือดผมไม่หมดที
หมดแล้วอาหารเริ่มหมดแล้ว
โอ้ยหมดนิดเดียวเอง
มันตัว
ฆ่าหมูก่อนนะฮะฆ่าหมูก่อน ถ้าเกิดเราฆ่าสัตว์เราก็ได้เลเวลด้วยนะฮะ
ฆ่าไปดิ
ไม่ใช่ว่า monster เดียวได้เลเวล หมูก็ได้นะสัตว์อะไรมันก็ได้หมด
อืม
นะได้เลเวลแล้ว แล้วเนื้อสัตว์อ่ะ เนื้อสัตว์ไม่เห็นมีเลย
ตัว โอ้ ฟักทองโอ้โหเพียบเลย
ทองนะฮะ
มันมีตัวคนด้วย ผมเข้าไปทีผมไม่ได้
แป๊บหนึ่งนะฮะ
จะมาขอก่อนเลยครับ อืม เมื่อกี้บอกว่าจะทำอะไรนะ จะเอาเลเวลให้ดูหรือว่าอาหาร ในของคนแคสเกมนี้มันแบบใช้ได้เลย นี่คือ เอาไปก่อน
เดี๋ยวผมเล่นเองนะ
อ๋อ มีไปฆ่ากันเอง
ผมเล่นเอง
มีฆ่ากัน
เห็นคนเล่นนะ แต่ผมจะฆ่าหมูเนี่ย
ผมก็หนีเลย
สงสารอ่ะมีลูกด้วย
อย่าไปฆ่าตัวมันมีลูกดีกว่า
ฆ่าแหละมันใช่ต้องใช้กันในการรีวิวนะฮะ หมูน้อย เร็วๆหมู ตัวมืด
ธรรมดาแค่เนี้ยโอ้โห
ได้เรียบร้อยได้เลเวลด้วยผมจะกินให้ดูนะฮะ ก็กดไปมันก็แค่ให้กินแล้วเห็นปะ เกิดทอดถ้าเกิดทอดมันก็จะได้เยอะกว่านะครับ ก็ อะไรอะ
อยู่ไหนวะ
เห็นป่ะมันจะเป็นปุ่มตรงกลางสองปุ่มนะปุ่มด้านขวานะฮะ ด้านขวาเนี่ยจะคือกระโดดนะฮะ ด้านซ้ายนี่ก็จะคือ นั่งกดเห็นป่ะมันก็จะนั่งอะ เดี๋ยวผมปรับก่อน
บอกตำแหน่งมาให้หน่อยดิว่าอยู่ไหน ตำแหน่ง มันไม่มีคนบอกหรอก
น่ะแล้วเห็นป่ะ ตั้งค่านี้มันก็จะใหม่ขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็จะนั่งนะฮะ
นี่นะคะผู้หญิง จบแล้ว
ก็นั่งได้นะเห็นปะ ดึงขึ้นแล้วก็นั่ง
น่ารักดี
มันก็จะเป็นมีสองหน้าฮะด้านหน้ากับด้านหลังแล้วก็ ด้าน บุคคลที่หนึ่งนะฮะ ก็ มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีนะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ
อย่าลืมผมด้วยนะคะ